สวัสดีจ้าวันนี้เข้าเมืองจ้ามีธุระไปซื้อของนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเลยจ้า นี่เป็นเส้นทางที่กลับอีกทางหนึ่ง เป็นเส้นทางทางมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มีภูเขาอยู่ด้านหลังเมื่อกี้สวย วันนี้กลับค่ำจ้ะเพราะว่าเอารถมาติดฟิล์ม อันนี้ น่าจะเป็นราชภัฏชัยภูมิใช่ไหมเธอ กำลังสร้างนะจ๊ะเนี่ยอยู่ด้านข้าง โอ้สวยมากเลยทางเขาด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ อืมสวยมาก อืม นี่เบื้องหน้าเป็นภูเขานะจ๊ะ มหาวิทยาลัยสวยมากเลยเนาะ ถึงบ้านแล้วเนี่ยดูไก่มาต้อนรับเต็มเลย <laughs> มาอะไรกันเนี่ย ฮะ มาอะไรกัน เนี่ย <laughs> มาอะไรกันเนี่ย ฮะ มาต้อนรับลุงมน อ่ะดูไก่ลุงมน <laughs>